ฮัลโหล สวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะทุกคนเออ
สวัสดีค่ะทุกคน
นี่คืออะไรนี่
เปิดจากขึ้นมาวันนี้ทำกับข้าวอาหารเพื่อสุขภาพ
ใครนี่
ให้เด็กน้อยสาวน้อยน้องนูรินอีกนะคะ ทุกคน น้ำเดือดปุดๆแล้วทุกคนในขณะที่น้ำเดือดของทุกอย่างที่อยู่ในถ้วยในชามเมื่อกี้แครอทอะไรต่างๆนานาอะไรนะบรอกโคลีผักทุกอย่างออกมาจากตู้เย็นแช่ค้างวันค้างเดือนไว้เอามาลวกก่อนทุกคน ลวกเสร็จแล้วก็ทุกอย่างลวกเสร็จแล้วก็เอาไปต้ม ต้มในหม้อต้มในหม้อเพื่อเป็นแกงจืดแกงจืดกับอะไรลูกแกงจืดกับปลาอะไรลูก
ใช่ค่ะทุกคน ปลากระเพียน
ปลาหมึกปลาตะเพียนแกงจืดแกงต้มจืดปลาหมึกให้น้องนูรีนกันทุกคน
ไม่ไม่เห็นยังไม่ได้เลยว่ากินไปแล้ว
นั่นไงปลาจืดใช่วันนี้แกงจืดกับข้าวมื้อเที่ยงมื้อเช้า
แต่ก็อร่อยแหละมันน่าจะอร่อย
ใช่ อร่อยทุกคนนี่แหละสำหรับน้องนูรีน แกงจืดให้นางทุกคนทำทุกอย่างเสร็จแล้วนะทุกคน กินกับข้าวสวยร้อนๆ
ใช่ค่ะทุกคนใช่ค่ะทุกคน
เออข้าวสวยร้อนๆเอาพอมาใส่ถ้วยใส่ชามแล้วนะทุกคนเราก็มีกระเทียมเจียว ซื้อกระเทียมเจียวที่เป็นผงเขาเจียวมาแบบสำเร็จแล้วก็มาโรยหน่อหน้าแกงจืดใส่ลงไปหอมกลุ่มกลิ่มอร่อยอร่อยฝากคลิปนี้ติดตามด้วยนะบ๊ายบายทุกคนจุ๊บจุ๊บปุยปุย
ลาไปก่อนนะคะ โอ้ ย